สวัสดีค่ะอาจารย์หญิงจุฑามาศ ณ สงขลาผู้เชี่ยวชาญด้านพลังหินบำบัดและเลขศาสตร์รหัสลับไคโรนะคะอาจารย์เนี่ยเรียนเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยนะคะมาจากหลายแห่งเลยทั่วโลกนะคะแต่หลักสูตรที่เน้นชัดๆเลยคือ Numerology and Psychoanalysis นะคะอาจารย์เรียนที่ออสเตรเลียนะคะและหลังจากนั้นก็นำตัวเลขเหล่านี้ค่ะมาค้นคว้ามาเก็บข้อมูลสถิติอีกมากมายเลยทีเดียวนะคะและก็เขียนออกมาเป็นหนังสือไม่ว่าจะเป็น ทำนายชีวิตจากตัวเลขวันเกิดนะคะหรือว่าเลขศาสตร์รหัสลับไคโรจริงๆอาจารย์มีหนังสือเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวรวมถึงเลขโทรศัพท์นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เลยจะมีความรู้ที่สามารถถ่ายทอดให้กับทุกท่านได้รวมไปถึงว่าอาจารย์ใช้เวลาในการดูดวงให้กับ ผู้คนนะคะเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของ ชีวิตของคนทั้งหลายรวมไปถึงที่ปรึกษาเรื่องบริษัทนะคะห้างร้านต่างๆเนี่ยมากกว่า30ปีแล้วล่ะนะคะเพราะฉะนั้นนะต้องบอกเลยว่าความรู้เหล่านี้ค่ะมันสั่งสมประสบการณ์มาเวลาอาจารย์เปิดสอนนะคะเราเปิดสอนมาเยอะแยะมากมายแล้วเนาะวิชาเหล่านี้อาจารย์มั่นใจได้เลยว่าตัวเลขนี่แหละนะคะตัวเลขแค่9ตัว10ตัวเนี่ยนะคะ0ถึง9 1ถึง9นี่แหละนะคะมันคือเลขรหัสของจักรวาลเลยมันเปิดเผยความลี้ลับของจักรวาลมันสามารถล่วงรู้ถึงชีวิตของผู้คนทุกคนได้เลยทีเดียวนะคะตอนอาจารย์เรียนเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเรารู้แค่วันเดือนปีเกิดของใครก็ตามนะคะเราสามารถที่จะรู้บุคลิกภาพความรู้ความคิดของเขาวางแผนชีวิตได้เลยด้วยจากตัวเลขว่าจะให้ลูกเรียนอะไรลูกจะเติบโตไปเป็นอะไรวางแผนอนาคตให้ได้เลยนะคะรวมไปถึงเราจะสามารถรู้จนถึงบั้นปลายชีวิตของใครก็ตามและโดยเฉพาะของตัวเราเองนี่แหละนะคะ จากวันเดือนปีเกิดจากตัวเลขแค่ไม่กี่ตัวเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์อยากให้ทุกคนเนี่ยลองกลับไปคิดดูนะว่าเราเคยเจอไหมว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเกี่ยวข้องผูกพันกับตัวเลขบางตัวมากเลยนะคะและเลขเหล่านั้นนะมันก็โผล่ขึ้นมาปรากฏขึ้นมาตามบริบทต่างๆที่เราไปพบเจอนะคะเลขเหล่านั้นมันอาจจะเกี่ยวข้องสัมพันธ์เพราะว่ามันคือเลขรหัสของเราก็เป็นไปได้นะคะเลขเหล่านั้นนะคะมันคือการเชื่อมโยงกับจักรวาลและก็มันก็เป็นพลังลี้ลับที่จะเปิดเผยอะไรต่างๆกับชีวิตของเราก็ได้นะคะตัวเลขเหล่านี้ในวิชา Numerology นะคะ มันคือบาร์โค้ดของชีวิตเรา มันคือสิ่งที่ติดตัวเราไปและก็เปิดเผยเรื่องราวต่างๆให้เราได้ล่วงรู้นะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณจะได้ล่วงรู้มันหรือเปล่าเท่านั้นเองค่ะ ฝากเอาไว้สำหรับ Numerology Barcode ชีวิตนะคะ